วันนี้เงินเฟ้อเริ่มลงแล้ว แต่การที่จะให้เงินเฟ้อกลับมาอยู่ในกรอบที่สามารถควบคุมได้คือ 3% เนี่ยนะครับ อาจจะต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องนะครับ ซึ่งก็มีหลายๆสำนักนะครับ ก่อนจะเข้าไปฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ความรู้การเงินที่จะมีออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ บางคนอาจจะกังวลนะครับว่าเฮ้ยปีนี้เนี่ยดอกเบี้ยมันขึ้นจริงจังแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครลองเปรียบเทียบกันดูจากเดือนธันวาปีที่แล้ว ดอกเบี้ยบ้านนะครับ เดือนธันวาปีที่แล้วกับต้นมกราปีนี้เนี่ยดอกเบี้ยขยับมา อย่างเป็นนัยสำคัญเลยนะครับ ดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีแรกเนี่ยของเดือนธันวาเนี่ยอยู่ที่3ต้นๆประมาณนี้2ปลายๆ3ต้นๆได้อยู่ แต่ในช่วงต้นมกราเนี่ย 3-4% แล้วนะครับ3ปลายๆ3กลางๆถึง 4% แล้วนะครับดอกเบี้ยขึ้นมาประมาณนึงเลย และผมก็อยากจะบอกว่าดอกเบี้ยที่ขึ้นมาในรอบนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับในช่วงต้นปีนี้ ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2566 นี้ครับเราอาจจะได้เห็นภาพที่ธนาคารกลางแห่งประเทศไทยมีการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายต่อเนื่องอีกนะครับพูดกันตรงไปตรงมานะครับเพราะต้องบอกว่าตอนนี้ ตัวเลขเงินเฟ้อที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยคาดว่าต้องกดลงมาให้ได้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 3% ครับแต่เงินเฟ้อวันนี้อยู่ที่ 6% อยู่ ดังนั้นสิ่งที่เขาเห็นว่าเฮ้ยทำแล้วมันได้ผลนี่คือขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมขึ้นแล้วเงินเฟ้อมันก็ลงจริงๆอะครับ เรื่องแรกครับคือเงินเฟ้อน่าจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วเรื่องนี้ให้สบายใจได้จุดสูงสุดเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณเดือนกันยายนปี 2565 นะครับที่โอ้มันอลังการมากเลย วันนี้เงินเฟ้อเริ่มลงแล้ว แต่การที่จะให้เงินเฟ้อกลับมาอยู่ในกรอบที่สามารถควบคุมได้คือ 3% เนี่ยนะครับ อาจจะต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องนะครับซึ่งก็มีหลายๆสำนักนะครับ มีนักวิเคราะห์หลายๆสำนักนะครับที่ ออกมาวิเคราะห์กันนะครับอันนี้ก็เป็นแค่นักบทวิเคราะห์นะครับเลขจริงจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมค่อนข้างเชื่อว่ามีแนวโน้มมากนะครับว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายต่อเนื่องนะครับในช่วงไตรมาส 1 และไตรมาส 2 ของปี 2566 นี้นะครับซึ่งผมคาดว่าก็น่าจะเป็นการขึ้นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนเดิมคือขึ้นทีละ 0.25% นะครับหรือ 25 basis points นะครับตามภาษาการเงินเนาะนะฮะ ขึ้นทีละ 0.25% ถ้าขึ้นอีก 3 ครั้งนะ ก็จะบวกมา 0.75 นะครับวันนี้ดอกเบี้ยนโยบายบ้านเราอยู่ที่ 1.25 นะครับถ้าขึ้นในครึ่งปีแรกเนี่ยถ้าขึ้นมาอีก 3 ครั้ง บวก 0.75 ก็จะกลายเป็นว่าครึ่งปีแรกนี้ดอกเบี้ยนโยบายบ้านเราจะไปจบที่ 2% ต่อปี นะครับ ซึ่งแน่นอนครับพอดอกเบี้ยนโยบายมีการปรับขึ้นแล้วนะครับ ดอกเบี้ยเงินกู้ต่างๆเงินกู้บ้านกู้รถบัตรเครดิตสินเชื่อ MRR MLR MOR เนี่ยครับก็จะมีการปรับขึ้นเป็นเงาตามตัวไปด้วยนะครับดังนั้นผมว่ามันหนีไม่พ้นจริงๆที่เดี๋ยวดอกเบี้ยปีนี้จะต้องปรับเพิ่มขึ้นอีกนะครับเป็นเทรนด์ที่ผมว่า รู้ไว้เถอะนะครับเนาะอย่าปฏิเสธกันเลยรู้ไว้แต่ก็ไม่ได้ต้องกลัวมากเรารู้เพื่อที่เราจะได้ไปเตรียมตัวกันต่อครับว่าเอ้ยจากนี้จะเอายังไงดีนะจากนี้เราจะได้วางแผนไม่ประมาทกับการใช้จ่าย ไม่ประมาทในการวางแผนเตรียมพร้อมก่อนผ่อนแล้วก็ไม่ประมาทในการเตรียมเงินสำรองก่อนซื้อนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เอามาแชร์กันให้รู้ไว้ว่าวัน หลังจากนี้ไป Q1 Q2 เนี่ยมีโอกาสเห็นการปรับขึ้นของดอกเบี้ยนโยบายแน่นอนนะครับซึ่งเดี๋ยวยังไงก็ดีนะครับถ้ามีการประกาศอย่างเป็นทางการอย่างไรหรือมีข่าวเพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวผมเอาข้อมูลมาสรุปให้ทุกคนฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับในปีนี้นะครับผมตั้งใจจะทำคอร์สนะครับซึ่งเป็นคอร์สฟรีนะฮะไม่คิดตังค์เนาะตั้งใจทำในวิกฤตในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจดูอึมครึมดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นตลาดการเงินผันผวนแบบนี้เนี่ยผมว่าเราควรที่จะค่อยๆสร้างความมั่นคงไว้ด้วยกันนะครับแล้วก็กลับมาดูแลหลังบ้านให้ดีที่ผมบอกตลอด ผมเลยมีความตั้งใจว่าผมอยากจะทำ คอร์สออนไลน์ซึ่งเป็นคอร์สฟรีเรื่องการวางแผนการเงินชื่อคอร์สนะครับที่ยังบอกไม่ได้เพราะยังคิดไม่ออกนะครับว่าจะเอาคอร์สอะไรแต่ว่าเนื้อหาในคอร์สเนี่ยก็มี list ไว้แล้วล่ะครับว่าจะทำอะไรบ้างเนาะก็อาจจะเริ่มตั้งแต่การวางแผนการเงินเริ่มต้นเลยประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆที่ TikTok ถ้าอยากจะฟังกันก็เข้ามาในช่อง YouTube นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้